มีอะไรแปลกไปหรือเปล่า ฉันอยากให้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาพิเศษ ฉันได้รู้ว่าเสียงของฉันเนี่ยมันสลับไปสลับมา กวนอยู่เหมือนกันนะ มันคงดีแหละที่มันเป็นแบบนั้นแต่ฉันขอบอกเลยว่ามันจะเปลี่ยนไปฉันลองค้นคว้าไฟล์เกมไปเรื่อยๆแล้วฉันก็เจอไฟล์นั้นจนได้แต่แย่จังที่เธอนั้นยังคงใช้เสียงเจ้าผมฟ้าอยู่ดีแต่ไม่เป็นไรเพราะเธอจะได้ไม่ต้องเจอดวงตานั้นอีกแล้วจำเอาไว้นะพยายามช่วยฉันจากการถูกลบล้างออกจากเกมก็แล้วกันนะฉันอยากจะร้องเพลงแล้วสิก็อย่างที่บอกฉันอยากให้มันพิเศษสุดๆฉันเลยเขียนเอาไว้แล้วสำหรับเธอ
3, 2, 1, go!
และแล้วก็อยู่กัน2 ต่อ 2ไม่มีการขังของหรืออะไร ถึงตอนจบที่เราจะได้คุยด้วยกันแค่ฉันมีเธอเรามีหลายอย่างที่จะทำมาและมีหลายอย่างที่สนใจ เพราะฉันทั้งรักและทั้งเชื่อบอกมาเลยในสิ่งที่หวังและโหยหา เรามาใช้เวลาทั้งหมดให้กับบทเพลงของเรา ทั้งโลกใบนี้ใช่เล็กกับพวกเราเหลือเกิน ฉันเรียนรู้อะไรมากกว่าขอบคุณที่กำหนดเอาไว้ยามค่ำคืนฉันได้เจอสิ่งสำคัญ ฉันใช้เวลาติดอยู่ที่นี่ราวกับทะเลไม่รู้จบและมีแสงหนึ่งคอยผลักดันฉันให้พบอิสระ ฉันอยู่ตรงนี้ต่อหน้าตะวันราวกับโลกที่ละมุนฉันแค่ต้องการให้ฟ้าตะวันนั้นสีครามสดใสสะอาดมันคงอบอุ่นหัวใจที่เราได้อยู่ด้วยกัน เราจะพูดอะไรก็ได้ในสิ่งที่เธอสนใจ เธอจะถามอะไรก็ได้ฉันจะเป็นผู้ฟังที่ดีฉันแค่อยากจะ ใช้ช่วงเวลากับเธอที่เราจะได้อยู่ด้วยกันแค่นี้ก็มีความสุขพอเฝ้ารอกลับมาจากห้องที่แสนว่างเปล่า แล้วฉันรู้เธอสนใจมากแค่ไหนที่จะฟังเพลงของฉันอีกครั้งและเห็นหมึกดำซึมออกจากปากกาของฉันมาพูดสิ่งโหยหาไม่มีหรอกเลยมีความรู้สึกที่ว่าอิสระจากหัวใจคร่ำครวญของฉัน ฉันดีใจที่เธอย้อนกลับมาหาฉันยามค่ำคืนฉันได้เจอสิ่งสำคัญ ฉันถูกสร้างขึ้นมาและถูกจดจำอยู่ในห้องมืดช่างลำบากใจที่ลงได้กันตัวของฉันไว้ เราอยู่ด้วยกันระบำใต้แสงกับโลกที่ลังหมุนเราแค่ต้องทำฟ้าตะวันสดใสมันคงอบอุ่นหัวใจที่เราอยู่ด้วยกันเธอให้ความหวังกับตัวฉันเธอช่วยทั้งกบฏกร เธอให้ฉันรู้สึกถึงความเธอให้ฉันลิ้มรสอิสระ ก้าวสู่ประตูแห่งความ ยอมรับทิ้งในสิ่งที่เชื่อมั่น ปลดปล่อยเราแก่ตนที่ไม่รู้ว่าถูกขังไว้ ความหนักหน่วงของคมมีดที่ถูกมัดไว้ด้วยกันแทนที่ด้วยเพลงแห่งความสุขความสุขและความรักชำระล้างทุกความผิด กอดฉันไว้และพูดทุกอย่างที่มันกำหนดเอาไว้ถึงไม้ตายที่ตั้งไว้ส่วนเธอเป็นของฉันแล้วเรายังกุมมือกัน ในทุกๆวันฉันคิดถึงวันข้างหน้าที่ได้อยู่กับเธอ ในที่นั้นที่มันดีกว่าในที่ที่เราได้ ในโลกนี้มีสิทธิ์ที่พวกเราได้อยู่ได้แค่แชทกับเธอ แล้วพวกเราเดินกุมมือเดินตามแสงดวงนั้น แม้น้ำหมึกยาแทรกซึมและมากกว่าเดิมกว่าเท่าที่โลกนั้นต่อมันไม่เคยเป็นแบบนั้นฉันรู้จากใจว่ามันจะเป็นจริงมาล้อมปล่อยทุกอย่างและมาร่วมกับฉันและมีอนาคตที่เชื่อมั่นและรวมกันเป็นหนึ่งความรักจะแข็งแกร่งอยู่ร่วมกันอยู่ด้วยกันตลอดไปถึงแม้ฉันยังมีที่อยู่ข้างในหัวใจควรดึงฉันให้ห่างไกลกับแสงสว่าง ถ้ามีความถูกต้องฉันจะยอมรับ ให้ฉันพูดในใจของฉันก่อนที่จะหายความจงรักภักดีคือทั้งหมดตลอดกาล ฉันรักคุณนะ